สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเจอของดีอีกแล้ว เจอของดีอีกแล้วกำลังงามๆเลยเนี่ยเนี่ยโอ้โหผัก เสี้ยนฝรั่งงามสุดยอดมากเด็ดแตบๆกันเลยจ้ะ อืมโอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม นี่ <laughs> เริ่มสิแก่แล้วเด้นี่พี่น้อง เนี่ย เอาแต่อ่อนๆนี่ละอืมอืม ปาด สุดยอดเลย งามคักพี่น้องเอ้ย อืม อืมงามสุดยอดเลยจ้า สุดยอดความงามเลยจ้า อืม โอ้ยเด็ดมันขนาดเลยเด้อจั่งซี้ โอ้โห โอ้ยพี่น้องเอ้ย สวยมากกำลัง งามๆน่ากินเลย อือหือ งามขนาดเลย เก็บไปดองไว้ให้น้องสาว อืม เลือกเอาแต่อวบๆนะจ๊ะ เก็บผักเสี้ยนเก็บคราวเดียวเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เต็บแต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 บ เต็มกระตาแล้ว มาดามสิบ่เอาทั้งเบิดเด้นี่ สิ จงไว้ ให้เพิ่น ได้เกิดหน่อไอ้เกิด เมล็ดเพิ่นหล่นน่ะแหม ให้เมล็ดเลาหล่น โอ้โหอวบมากข้างในเนี่ย อวบสุดยอดเลย ทางนั้นเริ่มแก่แล้วบ่เอาแล้ว พอแล้วจ้ะ ตัวนั้นมีขี้หอดขี้นก แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเด็ดแตบแตบแตบข้าวเดียวเต็มกระตา <laughs> ไปถ้าไปเฮ็ดผักดองเนาะจ้ะเนาะคั้นส้ม ไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ บ่ไปแล้วไปแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าก็ยังเก็บอยู่รักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะ งามสุดยอดเลย งามแห้ง